เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะแชร์โปรไฟล์ TikTok ส่งให้เพื่อนของเราดู แต่ไม่รู้ว่าจะแชร์ยังไง คลิปนี้มีคำตอบนะครับ เริ่มแรกนะครับก็ให้เพื่อนนะครับ มาเลือกที่แอป TikTok นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่คำว่าโปรไฟล์นะครับ ด้านล่างขวามือเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่ขีด3ขีดนะครับ ด้านมุมบนนะครับ ขวามือนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่าแชร์โปรไฟล์นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดคัดลอกนะครับ พอเราคัดลอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนกดเคลียร์หน้าจอไปเลยนะครับ แล้วผมจะส่งให้เพื่อนผมนะครับ ทาง Messenger นะครับ สมมุตินะครับ ผมก็เลือกชื่อนะครับ ที่เราต้องการจะส่งนะครับ แล้วก็ให้มากดที่ช่องข้อความนี่นะครับ ให้เพื่อนกดค้างนะครับ แล้วก็เลือกวางนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นว่า tiktok.com ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ กดส่งได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะส่งทาง LINE หรือว่าทางช่องทางอื่นๆนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ กดคัดลอกมานะครับ แล้วก็กดวางนะครับ แล้วเราจะลองกดเข้าไปนะครับว่าแชร์โปรไฟล์ได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เท่านี้นะครับ การแชร์โปรไฟล์ TikTok ให้เพื่อนๆคนอื่นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ